สวัสดีปีใหม่จ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับผมสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอให้เพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับที่มาติดตามช่องกร เรืองแสงนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ติดตามแล้วมาดูคลิปนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกๆคนเลยนะครับที่ดูคลิปนี้จงมีความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมปลอดโรคปลอดภัยนะครับผมขอให้ทุกคน ผ่านพ้นวิกฤตการณ์โควิดไปให้ได้นะครับผมไม่ว่าปีเก่าๆนะครับปี 63 ที่ผ่านมานี้นะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับปัญหาอะไรก็ตามนะครับก็อยากให้มันอยู่กับปีเก่าๆไปนะครับปีใหม่แบบนี้นะครับก็อยากให้เริ่มสิ่งใหม่ๆนะครับเริ่มทำสิ่งใหม่ๆแล้วก็คิดแต่สิ่งใหม่ๆนะครับผมชีวิตเราจะได้มีอะไรใหม่ๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง Memory Card นะครับนี่ 128 GB นะครับผมเคยทำคลิป แฟลชไดรฟ์นะครับ2 เทราไบต์เอาไว้นะครับผมเมื่อนานมาแล้วนะครับผมก็เป็นเดือนได้แล้วมั้งนะครับก็ได้อธิบายไปนะครับว่าแฟลชไดรฟ์ที่มันเป็น2 เทราไบต์จาก Lazada หรือว่า Shopee ก็ตามนะครับมันไม่มีอยู่จริงนั่นเองนะครับผมใช้ไปเรื่อยๆนะเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไม่ถึงนะครับที่ผมได้มานะมันได้แค่5 กิกะไบต์เท่านั้นเองนะครับมันเก็บได้แค่นั้นนะครับผมก็เป็นของปลอมนั่นเองนะครับ และมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมก็ได้พูดถึงว่าผมได้ซื้อ Memory Card นะครับ128 กิกะไบต์นะครับจาก Shopee นะก็ได้ตัวนี้มาหลายวันแล้วนะครับ ร่วมเดือนกันเลยทีเดียวนะแล้วก็ได้ทดสอบนะครับทดสอบแล้วก็ทดลองดูนะครับผมว่า มันใช้ได้จริงหรือเปล่านะเพราะว่ายี่ห้อนี้ผมก็ไม่เคยเห็นนั่นเองนะครับผม เป็นยี่ห้อ King Do นะครับและก็ที่สำคัญเลยอ่ะมันถูกมากๆนะครับ109 บาทเองนะครับผมสั่งมาเนี่ย109 บาทเองนะครับถ้าเป็นของจริงๆที่เขาใช้งานที่เขาขายกันตามท้องตลาดในเมืองไทยเรานะครับ128 กิกเนี่ยก็ประมาณ 700-800 นะครับผม 700-800 ประมาณนะของแท้ๆที่เขาขายอยู่นะครับ 700-800 กันเลยทีเดียวแต่ตัวเนี้ย100 กว่าบาทเองนะครับสรุปเลยนะครับผมมันใช้ได้นะครับใช้ได้ผมได้เอาไปใส่ในกล้อง DSLR นะครับหรือว่ากล้องตัวใหญ่นะครับผมก็สามารถถ่ายรูปได้นะครับผมและก็ หน่วยความจำของมันเนี่ย ก็จะมี 122 กิกะไบต์นะครับนี่ก็จะเป็นมาตรฐานของ Memory Card ทั่วๆไปนะครับที่ว่ามันจะไม่เต็ม max ทีเดียวนะครับมันก็จะ ไม่ถึงเต็มๆนะครับมันก็จะมีเศษอันนี้ก็128ใช่ไหมครับก็เหลือ122 กิกะไบต์นะครับผมในความจุของมันนะผมได้เอาไปใส่ในกล้อง DSLR นะครับปรากฏว่ามันก็ใช้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ถ่ายรูปได้นะครับใส่ในมือถือก็ใช้งานได้นะครับผมแต่ว่าของถูกแบบนี้นะครับมันก็จะมากับความไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับผมทดลองดูแล้วนะครับ กล้องตัวใหญ่เนี่ยถ่ายรูปได้แต่ว่าถ่ายวิดีโอ มันไม่ค่อยไปนะครับผมมันไม่ค่อยไปนะมันก็จะถูกตัดนั่นเองนะครับผมก็สันนิษฐานเอาไว้เลยนะครับว่าการอ่านการเขียนของ Memory ตัวนี้นะครับราคาถูกตัวนี้นะมันการเขียนการอ่านเนี่ยมันไม่ค่อยแรงนะครับผมก็เวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยมันก็จะถูกตัดลงนะครับผมถ่ายไปประมาณสัก5วิ10วิอย่างเงี้ยจะถ่ายยาวๆสัก1นาทีมันก็ไม่ถึงนะครับมันก็จะถูกตัดลงปั๊บตัดลงนะครับ ฉะนั้นนะครับ คนที่ซื้อ Memory Card ราคาถูกแบบนี้นะครับ100กว่าบาทนะ128 กิกเนี่ยในราคา100กว่าบาทเนี่ยก็สามารถเอามาถ่ายรูปทั่วๆไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นงานวิดีโอด้านวิดีโอเนี่ยผมก็ไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่าการอ่านการเขียนของมันเนี่ยค่อนข้างจะช้านั่นเองนะครับผมและผมก็ได้เอามาใส่ในมือถือนะครับในช่วงของการอัดวิดีโอเนี่ยมันก็จะมีการกระตุกของไฟล์วิดีโอนั่นเองนะครับ ก็อย่างว่านะครับการอ่านการเขียนของมันเนี่ยอาจจะช้านั่นเองนะครับผมแล้วก็การเซฟ งานลงไปนะครับอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่า ไฟล์วิดีโอนะครับมันก็จะเชื่องช้านั่นเองนะครับมันอ่านเขียนช้ามากๆครับ ก็ ไม่แนะนำเอามาใส่มือถือนะครับหรือว่ากล้องใหญ่นะครับอันนี้แต่ว่าเอามาเก็บข้อมูลได้นะครับเล็กๆน้อยๆเช่นเอามาถ่ายโอนไฟล์เก็บรูปภาพเอาไว้นะครับเก็บเอาไว้เฉยๆนะครับผมมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่า Memory Card เนี่ยไอ้ที่มันราคา100กว่าบาทนะครับ128 กิกนะครับ100กว่าบาทเนี่ยมันดีหรือเปล่านะ สรุปเลยมันก็ ใช้ได้ครับแต่ว่า มันไม่ค่อยดีครับใช้ได้แต่ว่ามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเอามาเก็บงานเก็บรูปเก็บไฟล์เอกสาร เก็บอะไรต่างๆเนี่ยได้นะครับผมแต่ว่าไม่สมควรที่จะนำมาใส่มือถือนะครับใส่มือถือนะครับใส่กล้องนะครับหรือว่าเอามาใส่โดรนนะโดรนที่เขาบินเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่แนะนำนะครับถ้าจะเอามาใช้งานด้านวิดีโอเนี่ยผมแนะนำให้ไปซื้อของแท้ๆกันนะครับของแท้ที่มียี่ห้อจะดีกว่านะครับผมด้านหลังของเมมตัวนี้นะครับเขาเขียนว่า Make in ไต้หวันนะครับผม Make in ไต้หวัน อันนี้มาจากไต้หวันนะครับ King Do ถ้าใครสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ ข้างล่างคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับผมไม่ได้โปรโมทร้านเขานะไม่มีอะไรกับร้านนะครับไม่ได้เสียอะไรกับร้านนะครับก็แค่อยากจะมาบอกกันนะครับว่าถ้าต้องการเก็บข้อมูลอะไรนิดนิดหน่อยๆนะครับแล้ว จดหน่วยความจำจุๆเนี่ยแล้วก็โอเคใช้งานได้เนี่ยก็สามารถซื้อมาใช้งานกันได้นะครับแต่ว่าไม่แนะนำสำหรับใช้งานจริงๆจังๆนะจริงๆจังๆเนี่ยไปซื้อของแท้ดีกว่านะครับที่มันมียี่ห้อหน่อยนะ ก็อันนั้นจะดีมากๆนะครับอันนี้ผมก็จะเอามาเก็บรูปเก็บวิดีโอสำรองไว้แค่นั้นเองนะครับเอามาถ่ายโอนเอาไว้เก็บเอาไว้เท่านั้นเองนะครับผมใช้งานมาเกือบเดือนแล้วก็ ใช้งานจริงๆจังๆเนี่ยไม่ดีนะครับแต่ว่าเก็บข้อมูลโอเคเลยนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับแล้วก็วิจารณญาณของแต่ละคนนะครับผมว่าจะซื้อมาใช้งานหรือเปล่าหรือว่าถ้าใครทำงานด้านวิดีโอนะครับก็เน้นเป็นของแท้ไปเลยนะครับอันนี้ผมซื้อมาทดลองใช้นั่นเองนะครับแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมจะได้มีความรู้นะครับผมว่าอ๋อไอ้100 กว่าบาทเนี่ยมันเป็นแบบนี้นี่เองนะผมก็เอามารีวิวแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มารับชมจนจบคลิปนี้นะครับผมหวังว่ามันจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ